เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ มาเจอกันเป็นประจำในช anel ตรงนี้มีเรื่องที่จะเล่าสู่กันฟังเรื่อยๆขอบพระคุณที่กรุณาให้เกียรติติดตามกันตลอดเรื่อยมานะครับชมกันตลอดมา ผมก็ได้นำเสนอในเรื่องราวของการปลูกของการดูแลอินทผลัม นะครับพยายามให้ครบทุกกระบวนการท่านผู้ชม เอาเข้าแล้วท่านผู้ชมครับ อยู่ดีไม่ว่าดีนะ เนี่ยหลายๆคนบอกว่าปลูกเมล็ดโอ้โหเมื่อไหร่จะได้กินเมื่อไหร่จะออกลูกเมื่อไหร่จะออกจันทร์ มันรอไม่ไหวมั้งว่าอย่างนั้นนะผู้ชม ปรากฏว่ามีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นมา เข้ามาในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ไปเจริญเติบโตอยู่ที่ จังหวัดศรีสะเกษท่านผู้ชมที่วัดป่าแห่งหนึ่งท่านผู้ชมครับ สายพันธุ์นี้เนี่ย ลูกสีแดงโอ้โห สีแดงเข้มนะผู้ชม นะสีแดงเข้มเนื้อฉ่ำนะครับแต่ว่าผลของเขาเนี่ย ก็จะไม่โตเท่าไหร่ก็พอๆกับบาฮีแดงแหละท่านผู้ชมครับนี่นี่นี่ลักษณะผลเขาแบบแบบนี้นะ สีแดงครับ นะสีแดง ผลเนื้อฉ่ำสีแดงสดมากน่าทานมากสายพันธุ์นำเข้ามาจากคูเวตท่านผู้ชมนะ เอามาปลูกเอามาเพาะ นะแล้วก็บอกว่ารสหวานนะครับหวาน หวานเขาบอกว่าหวานแหลมนะหวานแหลมหวานมาก นะครับหวานอร่อยนะทานแล้วเพลิดเพลินนะฮะนะครับลูกไม่โตเท่าไหร่นะประมาณบาฮีแดงสีแดงครับสีแดงสด สีแดงสดสีแดงเข้ม นะฮะน่าทานมากเนื้อฉ่ำ นะครับชื่อสายพันธุ์ว่า เอส เอ็น วัน นะผู้ชมครับวันนี้จะแนะนำให้รู้จัก เอส เอ็น วัน นะผู้ชม ปลูกปีเดียวออกจานนะผู้ชมครับ เออนี่ไงดูต้นได้เลยท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ นี่ต้น เอส เอ็น วัน นะ ปลูกได้ปีเดียวท่านผู้ชมเห็นไหมฮะขนาดต้นเขาเนี่ยไซส์เขาประมาณเนี้ย ถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นละโอ้โหบางคนเจอบางสายพันธุ์เนี่ยหกเจ็ดปีลุ้นแล้วลุ้นเล่าปลูกเมล็ดนะ นี่ปลูกเมล็ดท่านผู้ชมครับ เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกเมล็ด เอส เอ็น วัน นะฮะนะฮะปลูกปีเดียวท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะลักษณะต้นเขาแบบนี้เนี่ย ต้นยังไม่โตสักเท่าไหร่ แต่ อ่าท่านอาจารย์เนี่ยพระอาจารย์เนี่ยที่วัดป่าเนี่ย บอกว่าปลูกคู่กับสายพันธุ์อื่นๆนะครับปรากฏว่าไอ้สายพันธุ์ เอส เอ็น วัน เนี่ยนะ เอส เอ็น วัน เอส เอ็น หนึ่ง เนี่ยท่านผู้ชม มันโตพุ่งพรวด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 กว่าสายพันธุ์อื่นเขาเออดูสิฮะท่านผู้ชมฮะ โตกว่าเขา โตเร็วกว่าเขาแล้วก็ออกจันทร์ ตอนนี้ออกจันทร์เลยท่านผู้ชมครับใครไม่เชื่อไปที่วัดป่านั้นท่านผู้ชม <laughs> ที่จังหวัดศรีสะเกษ นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขึ้นชื่อที่อยู่ให้ ท่านไปที่วัดนั้นที่สถานที่ตรงนั้นเลย ไปเจอกับสายพันธุ์นั้นตรงๆเลยนะท่านผู้ชมไปเห็นกับตาเลยว่าเอ้ ต้นปีเดียวมันออกจันทร์จริงหรือวิเชียรโมหรือเปล่าเอ้าท่านผู้ชมไปดูด้วยด้วยตัวเองดิท่านผู้ชม นะ สายพันธุ์เอกแบบนี้นะครับสีแดงฮะตอนนี้ออกจันทร์นะออกจันทร์แล้ว แล้วก็แสดงเพศยังไงท่านผู้ชมนะครับการแสดงเพศของเขาที่ห้าสิบ ห้าสิบเลยท่านผู้ชม นะ ตัวผู้กับตัวเมียครึ่งๆเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากสายพันธุ์นี้โอ้โห มาแบบนี้นี่กระทึ่งมากเลยท่านผู้ชมครับ มาพูดถึงการแสดงเพศของเขาท่านผู้ชมครับไอ้สายพันธุ์ เอส เอ็น วัน เนี่ยโอ้โห ปรากฏว่าอย่างนี้ครับการแสดงเพศของเขาเนี่ยเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบท่านผู้ชม <laughs> ใช้ได้ทีเดียวแหละนะฮะ สบายใจเลยสำหรับใครที่ไปปลูกชนิดเมล็ดเนี่ย เนื้อเยื่อนี่รอไปเลยนะอันนี้ปลูกเมล็ดปีเดียวออกจันทร์นะผู้ชมครับ เอส เอ็น วัน นะ ออกจันทร์กันแล้วตอนนี้ออกดอกออกจันทร์กันแล้วมีให้ท่านได้เห็นกัน นะอยู่ที่วัดป่านี่วัดป่านี่เดี๋ยวผมขึ้นชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ท่านผู้ชมสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับอยากจะไปดูไปดูต้นไปเชยชม จะไปขอซื้อคงไม่ได้ <laughs> เพราะว่าไม่ขายต้นแม่ มีต้นแม่สายพันธุ์อยู่เห็นท่านพระอาจารย์บอกว่า ประมาณยี่สิบต้นหรือยังไงถ้าถ้าผิดพลาดอย่างไรกราบขออภัย นะครับประมาณนี้แหละตอนนี้ทยอยออกจันทร์กันนะฮะอย่างสนุกสนานคลื่นเคลงกันเลยท่านผู้ชม ต้นปีเดียวออกจันทร์แบบนี้โอ้โหมันทึ่งสิฮะท่านผู้ชมฮะ ปลูกได้ปีเดียวออกจันทร์เนี่ยมันไม่ต้องรอนานแล้ว นะท่านที่ไปปลูกเนื้อเยื่อบางทีสองปีอ่ะสองปีไม่ใช่สองปีสองปีครึ่งสามปีนู่นถึงจะออกจันทร์แต่นี่ปีเดียวออกจันทร์อ้าวเข้าแล้วเห็นไหมฮะ เสี่ยงตรงไหนเสี่ยงตรงเพศห้าสิบ ห้าสิบเอ้าก็ยังราคาถูกไงท่านผู้ชม นะครับ ราคาขายเอาเอานะท่านผู้ชมนะขายต้น เพาะเมล็ดนะครับต้นกล้าเพาะเมล็ดมีแล้วแล้วก็เพาะไว้นี่โต สูงประมาณสามสิบกว่าเซนแล้วท่านผู้ชมครับ นะสูงประมาณสามสิบกว่าเซนมีจำนวนจำกัดนะท่านผู้ชมนะมีจำนวนจำกัด ช้าอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของ สนใจติดต่อสอบถามพูดคุยสั่งจองได้ที่เบอร์ตรงเลยนะครับไม่ต้องผ่านวิเชียรไม่ต้องไม่ต้องผ่านสวนวังยางการเกษตร แต่สวนวังยางการเกษตรรับประกันให้ท่านแล้วว่าของจริง เจอของจริงนะครับนะฮะสายพันธุ์ เอส เอ็น วัน ผลสีแดงสดนะครับนะฮะเนื้อฉ่ำหวานกรอบอร่อยทานผลสด ยังไม่แก่จัดเนี่ยผลของเขาเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ฝาดท่านผู้ชมนะจืดๆนี่แหละมันสุดยอดมากท่านผู้ชมครับมีต้นกล้า เอส เอ็น วัน จำหน่ายให้ท่านนะครับ ราคาต้นละห้าร้อยบาทท่านผู้ชมโอ้โหเสี่ยงแบบนี้สบายมากโตแล้วปลูกปีเดียวออกลูกอะเอาสิ ปลูกปีเดียวออกลูกแล้วเอาสินะ แบบนี้นะมันน่าลุ้นนะท่านผู้ชมครับแบบนี้น่าลุ้นนะ อุดหนุนสายพันธุ์นี้ได้ทำบุญได้ร่วมสร้างวัด นอกจากนั้นพระอาจารย์ยังมีแนวความคิดในการที่จะไปบริจาคบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่พระอาจารย์คือท่านมีอาการเขาเรียกว่าอะไร หมอนรองกระดูกอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ที่ที่ท่านมีปัญหาสุขภาพแล้วก็ไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลนั้นท่านก็มีแนวความคิดในการที่จะหาปัจจัยเนี่ยนะครับไปบริจาคอุดหนุนโรงพยาบาลด้วยเอาท่านผู้ชมอุดหนุนสายพันธุ์นี้ได้ทำบุญกันละนะท่านผู้ชมนะต้นละห้าร้อยบาทณเวลานี้นะท่านผู้ชมนะห้าร้อยบาทมีจำนวนจำกัดผมเรียนท่านแล้วมีจำนวนจำกัด และปล่อยให้โตไปอีกสักระยะหนึ่งราคาจะขยับขึ้นนะครับตอนนี้ห้าร้อยบาทไปก่อน
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี